สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ กระบะตัวสูงนะครับ คันนี้ Mitsubishi Triton นะครับ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ สวยสมบูรณ์ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรี ไม่เคยชนแม้แต่แผลเดียวนะครับสำหรับคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี มาจากโรงงานนะครับ สองจุดสี่ นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ เดิมบางโรงงาน จัดไปเลยนะครับ ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะตัดสดโทรเจรจาไปดูรถนะครับ สำหรับใครจะผ่อนนะครับ เครดิตดีนะครับ เตรียมตัวรอรับรถได้เลยครับ ผ่อน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกเลือกจำนวนปีนะครับ ลองชมดูนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์นะครับ มือเดียวป้ายแดง เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ตัวนี้น่าสนใจครับ สวยมากครับ แล้วก็ยังใหม่อยู่เลยครับ เป็นมือเดียวนะครับ สภาพไร้การชนเลยนะครับ เรียกว่าใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ใช้รถเยอะใช้รถบ่อย แอล พี จี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น แอล พี จี ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ก็ระบบสมบูรณ์แน่นอนนะครับ สวยมากครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้านะครับ แอล พี จี ระบบหัวฉีดครับ ถ้าชอบเน้นไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับใครจะผ่อนก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ เครดิตดีเตรียมรอรถรับรถไปใช้ง่ายเลยครับ สำหรับสมาชิกเน้นหาใช้งานนะครับ ทรงสวยตัวสูงนะครับ อันนี้ก็ใหม่มากๆนะครับ ปี สิบเอ็ด จดปี สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าในรายไฟแนนซ์เขาก็จะให้เป็นปี สิบสอง นะครับ ลองชมดูนะครับ นำมาฝากนะครับ สี่ประตูตัวสูงนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ดอกยางลึกใช้งานกันได้อีกยาวๆลองเช็คลองชมไปตรวจสอบด้วยตาของท่าน จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าเน้นหากระบะใช้งานตัวนี้ได้ สี่ ประตู และได้ปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ สำหรับคนที่ใช้รถเยอะใช้รถบ่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ ที่สำคัญราคาดีงามครับ ถ้าเป็นค่ายใหญ่อีกสองค่ายนะครับ ไม่มีทางได้แน่นอนในราคาแบบนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับถ้าท่านชอบนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ นำรถสวยนำรถดีคัดสภาพ นำมาฝากสมาชิกนะครับ เป็น แอล พี จี ระบบหัวฉีด ชอบถูกใจตรงกับความต้องการนำไปใช้งานก็ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สำหรับผมชี้เป้า ถ้าใครชอบนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ราคาดีสภาพดีครับ